เมนูในวันนี้นะคะ เริ่มต้นจากมะละกอ แต่ไม่ได้จะพาเพื่อนๆมาทำส้มตำนะคะ ล้างมะละกอดีๆนะคะ วันนี้เราจะพามาทำแกงป่ามะละกอสับนะคะ ทุกคน เป็นแกงป่าที่คุณแม่อยากทานค่ะ วันนี้จ๋อมก็เลยต้องทำนิดนึงนะคะ แน่นอนละแกงป่านะคะ วัตถุดิบเนี่ยก็จะต้องมีน้ำพริกแกงป่า น้ำพริกแกงป่าสิ่งที่ทำให้รสชาติของแกงป่าโดดเด่นก็คือกระชายนะคะ และที่สำคัญนะคะ เรามีปลาดอลลี่นะคะ ซึ่งปลาดอลลี่เนี่ยแบบลอกหนังออกนะคะ ทุกคน 2 ตัวเนี่ย60 บาทเอง แล้วก็เนื้อเขาจะนุ่มๆมากเลยนะคะ เนี่ยผู้สูงวัยชอบรับประทานค่ะ แล้วส่วนของมะละกอนะคะ ต้องสับให้เป็นแบบดั้งเดิมแบบนี้นะคะ ใช้วิธีการขูดจะไม่ได้ความอร่อยของเนื้อสัมผัสของมะละกอนะคะ ถ้าจะแกงป่าแบบเนี้ย แกงป่ามะละกอสับก็ต้องสับมะละกอให้เป็นแบบนี้นะคะ ทุกคนนะคะ เริ่มต้นด้วยการที่นะคะ เอาพริกแกงเนี่ยลงไปคั่วพร้อมกับกระชายนะคะ นำเครื่องแกงป่าลงไปคั่วพร้อมกับกระชาย จ๋อมจะใส่น้ำมันลงไปนิดนึงนะคะ เพื่อความหอมนะคะ คั่วคั่วคั่วให้หอมๆ ปลาดอลลี่เนี่ยก็ลงไปผัดด้วยเลยนะคะ ไปผัดในเครื่องแกงนั่นแหละทุกคนนะคะ พอผัดหอมๆแล้วหอมๆพริกแกงแล้วนะคะ เริ่มเอามะละกอลงไปค่ะ ลงไปผัดผัดผัดคลุกเคล้ากันนะคะ ใส่มะละกอลงไปนะคะ พอใส่มะละกอลงไปแล้วเนี่ยผัดผัดให้เข้ากันแล้วนะคะ ใส่น้ำลงไปกะปริมาณให้พอดีกับมะละกอนะคะ ระหว่างนี้ปิดฝารอนิดนึงนะคะ ประมาณสัก 25 นาที โดยประมาณนะคะทุกคน แล้วเราก็มาชิมรสของน้ำแกงป่ากันว่าขาดอะไรหรือเปล่า ทุกอย่างอย่าเพิ่งเร่งเค็มนะคะ แกงป่าเนี่ยบางที่เขาก็จะใส่น้ำมะขามเปียกลงไปนิดนึงด้วยนะคะ แต่อันนี้ฉันไม่ได้ใส่ ก็เป็นรสชาติของกระชายขึ้นมาแรงๆเลยนะคะ หอมทีเดียวค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้แกงกำลังหอมๆเลยนะคะ จ๋อมกำลังรออยู่รอให้เนื้อมะละกอเนี่ยสุกสักนิดนึง ระหว่างนั้นเราก็ทำอย่างอื่นไปได้ค่ะ กวาดบ้านถูบ้านอะไรได้นะคะ เพราะว่าต้องใช้เวลาประมาณสัก 25 นาที เพราะเนื้อของมะละกอเขาจะมีความกรอบของเขาอยู่ นึกถึงตอนที่เราทานส้มตำอะค่ะ จะเป็นแบบนั้นแหละ ก็ต้องใช้เวลาในการต้มนิดนึงนะคะ ประมาณนั้นเลย ปิดฝาไว้แล้วเปิดดูซิ เปิดดู2รอบแล้วนะคะ ใส่ร้อนค่ะทุกคน แล้วก็อ้าว เดือดแรงๆนะคะ เดือดแรงๆแล้วชิมรสนะคะ ปรุงรสเลย ปรุงรสตามที่คนในบ้านเราทานเลยนะคะ เค็มหน่อย ใส่น้ำปลาไปหน่อยนึงไหม ใครจะใส่ผงนัวก็ใส่ไปนะคะ ได้รสชาติที่กลมกล่อมแบบที่เราต้องการแล้วเนี่ย ก็ตักเสิร์ฟได้เลยนะคะ หอมๆกระชายเลยค่ะ แกงป่ามะละกอในวันนี้นะคะ อาหารง่ายๆ ทำง่ายๆเลยนะคะ เพื่อนๆ มะละกอก็เยอะนะคะ ที่แต่ละภูมิภาคมีมะละกอเยอะอยู่แล้วก็ลองทำดูนะคะ ง่ายๆเลยค่ะ ทานได้หลายๆคนเลยนะคะ แกงหม้อนี้นะคะ เมนูที่ราคาไม่ถึง100บาทค่ะ แต่อิ่มอร่อยทั้งบ้านเลยค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ